วันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เมย์ก็มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมงานปลุกเสกเหรียญรุ่นเจริญพร ของหลวงปู่สมศรีนะคะ
เพิ่นว่าอันเอาเข้าไปอัน
วันนี้เมย์ก็นำ
อันถวายหลวงปู่ก็รอหรืออะไรคะ
น้ำนะคะน้ำมะพร้าวเป็นน้ำมะพร้าวแล้วก็วุ้นมะพร้าวนะคะ เพื่อที่จะมาทำโรงทานด้วยนะคะ คณะกรรมการเขาบอกว่าให้เอามาถวายหลวงปู่ก่อนที่จะเอาไปแจกญาติโยมผู้คนที่มาร่วม
ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
นี่พี่วิ
งานนะ
ณ
มายกนี่
ตอนนี้หลวงปู่
บัดนี้
เธอ
ก็แบบนอนพักผ่อนอยู่นะคะก่อนเริ่มพิธีปลุกเสกนะคะ
พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ที่เดินทางมานั่งปกนะครับ ก็
ก็ได้เอามาถวายหลวงปู่นะคะที่กุฏิ
พร้อมอยู่ที่ประมาณเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยค่ะ
นะครับ
กุฏิหลวง
ยกเลย
ที่เดินทางมาถึงแล้ว
ปู่เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเป็นแบบ
เพิ่นบอกยกถวายปู่
ครับลำดับต่อไป
ธรรมดาเรียบง่ายแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่อยู่แบบสมถะมากเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะคะ
ลำดับต่อไป ก็จะเป็นพิธีบวงสรวงหรือว่าการโอกาสในพิธีพุทธาภิเษก
ที่กราบไหว้ได้โดยสนิทใจค่ะ เป็นพระผู้เฒ่านะคะที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตานะคะ
ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ
หลวงปู่สมศรีนะคะ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ เป็นลูกศิษย์ลำดับที่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้เมย์คืออยากให้ดูรอบๆนะคะ คือกุฏิของหลวงปู่อยู่แบบสมถะจริงๆค่ะ
นึกว่าสิมาบ่ทันซะดอกฟ้าวเหยียบเด้ว่าซั่น
นี่ค่ะ ก็มาร่วมงานปลุกเสกนะคะ
พี่น้องครับ
ซึ่งก็มีนะคะหนึ่งเกจิที่ร่วมปลุกเสกในวันนี้ก็มีพระอาจารย์ไก่
ช่วงนี้ขออนุญาตนะครับ
พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโก เมมาด้วยความศรัทธามาด้วยความตั้งใจ นี่ค่ะ ข้างในนะคะ ตรงนี้แหละนะคะ ที่เป็นวิหารที่กำลังสร้างนะคะ ซึ่งพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเมนี้ที่ใครที่ติดตามเมเมจะเล่าให้ฟังเสมอว่า ความเป็นมาที่เมมาเจอหลวงปู่สมศรี ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งก็เป็น อีกหนึ่งเกจิค่ะ ที่เมศรัทธามากๆนะคะ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เข้าสู่นะคะ เริ่มพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มพิธีพราหมณ์นะคะ ผู้คนมา ร่วมงานกันเยอะมากนะคะ ในวันนี้
เชิญท่านผู้ใหญ่ทองมูลสุรแสงท่านผู้บ้านหมู่เก้าลงใส่ทองจุดเทียนนพเคราะห์เรื่องที่สองเรียนเชิญครับท่าน
น้อมกราบบารมีหลวงปู่สมศรีสุจิตโตร่วมเผยแผ่บารมีหลวงปู่ไปด้วยกันนะคะทุกคน เหรียญรุ่นเจริญพรบน ต่อไปจะตามหาได้ยากมาก เชื่อในบารมีครูบาอาจารย์
ท่านชาญชัย อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชย มามะ
บางคนไม่เคยร่วมงานพิธีปลุกเสกนะคะ เมย์ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะที่เป็นสะพานบุญ อยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะคะ ในวันงานพิธีปลุกเสกนะคะ
ขอรัตนาสันตุภะสังฆังนาม
หลายๆท่านไม่ได้มาร่วมนะคะ แต่ว่า อยากได้ชมนะคะ น้องเมย์ถ่ายให้ชมหน่อย
ิ
เมย์ก็ได้ถ่าย
สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสห
ให้ชมกันนะคะแต่ว่า เมย์ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ในรอบนี้เพราะว่าแบตเมย์หมดเร็วนะคะ
ปัญจศีลังยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลังยาจามะ
ปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัตตมาสีลังวิโสตาเย
ธรรม และทางทีมงานก็จะเป็นการนำถวายนะครับในการสร้างเงินเพื่อ สร้างศาลาประเรียนวิหารจำนวนหนึ่งแสนบาท พี่น้องพนมมือครับตอนนี้หลวงปู่เรากำลังจะนำเปลี่ยนไปขอญาติธรรมทุกคนพนมมือขึ้นครับ
ทีนางกุลานังนวังนาสิสัมภวังวิลาสกินทายติเกภวัง ขีนวิชาวิโรนิสันทาเนภันติทีลายถายัมปฏิโพอิทัง สังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโห ตุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ผู้คนมาร่วมงานเยอะนะคะ
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
และก็อยากได้เหรียญรุ่นเจริญพรบน อนุโมทนาบุญสำหรับใครที่จองทันด้วยนะคะ